ปลานักพีชนะครับ โปร Peet ครับ ดูครับโอ้โหโปร Peet ครับ เล่นปลาจิบครับเล่นข้างๆเรือแล้ว ไอ้แม่นไม่เท่าไหร่หรอกพอดีปลามันโอ้โห อ้าวเดี๋ยวดูใกล้ๆกันหน่อยครับขอโทษนะครับผม โอ้โห ไซส์งามครับ โอ้โหไซส์งามครับโอ้โห ดูนะครับ รบกวนรบกวนสวิงไอ้นั่นหน่อยครับปลาตัวนี้คางลายสวยมาก เป็นปลาจิบที่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เป็นปลาจิบที่ ลายสวยงามมากครับ
กระช่างกระช่าง
โอ้โห ถามหาตาช่างดิจิตอลแล้วครับ โปร Peet ครับ เปิดหน้าหน่อยครับนะโปร Peet โอ้โห เทพครับโปรเทพครับ นี่สะใจในเช้านี้เอ้ยไม่ใช่
สงสัยสงสัยจะสงสัยจะต้องซื้อคืนกันซะแล้ว
บ่ายนี้ ดูครับผม โอ้โหตัวนี้ลายสวยมากครับดูแก้มครับ ดูตาครับสองข้างครับตาใสนะครับไม่มีขุ่นมัว
ยังไงอะกล้องตัวเองเสือกไม่เอามาเหี้ย
โอ้โห
น้าอ้วน ขอ gripper นะครับ อ่าแหลม
โอเคนะครับนะพี่ครับขอดูหน้าหน่อยครับชัดๆหน่อยโอ้โห โอเคครับผม
สองหมื่นห้าครับขายคืนครับสองหมื่นห้า
ขอบคุณครับ เออ
ขายคืนครับสองหมื่นห้า